สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เดอะ ทาร์เก็ต เรสซิเดนซ์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ครับผมโดย Target Residence นะครับจะมีอยู่ สอง โซนนะครับ คือโซน Vintage นะครับ แล้วก็โซนรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราได้พักโซนรีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงนะครับผม
ตามไปเลยค่ะ
ตามมาเลยครับ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่โซนรีสอร์ทแล้วนะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่าข้างในห้องจะสวยงามแค่ไหนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่หน้าห้องพักของเราแล้วนะคะ วันนี้พักอยู่ที่ห้อง ที ศูนย์ สาม นะคะ ในโซนรีสอร์ทนะคะ ห้องพักจะราคาที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ
สวัสดียามเช้านะครับ เราจะไปทานอาหารเช้ากันนะครับผม ทีมงานพร้อมไหม
พร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โซนอาหารเช้าแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ตรงที่หน้าโซนอาหารนะคะ ก็จะบอกว่าเมนูวันนี้เป็นอะไรนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นเมนูต้มเลือดหมูนั่นเองนะคะ ต้มเลือดหมูแล้วก็ส่วนผลไม้ชากาแฟแล้วก็ขนมปังเนี่ยเราก็สามารถหยิบทานได้เลยนะคะ ซึ่งทางโรงแรมมีบริการให้อยู่แล้วค่ะ
ทุกเมนูจะไม่ได้ถูกเสิร์ฟวันเดียวกันนะครับ จะสลับกันวันละเมนูนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละเมนูนี้อร่อยน่าทานมากๆ
เมนูแรกนะคะจะเป็นข้าวต้มหมูค่ะ อันนี้เป็นข้าวไข่เจียวนะคะ อันนี้เป็นข้าวไก่กระเทียมค่ะ และนี่เป็นข้าวผัดไก่นะคะ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะคะเป็นต้มเลือดหมูค่ะ ส่วนแบบเมนูของทานเล่นตอนเช้าก็จะมีขนมปังปิ้งนะคะ เนยแยมค่ะ แล้วก็ขนมปังกรอบเนยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผลไม้จะเป็นแตงโมค่ะ
อร่อยครับ
โอ้อร่อยมากไหมลูก
อร่อยมากนะครับ
ยกนิ้วให้หน่อยสิ
กับแตงโมอร่อยนะครับ
ก็ขอปิดทริปสวยๆนี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ขอฝาก The Target Residence แห่งนี้ด้วยนะครับผม ธรรมชาติมากๆ สวยงาม บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ครับผม
เจ๊คิดว่า
ไอเกนฝากไลค์กดไลค์
จะไลค์เอกกับเป็นคชั่นทารีวิวฮาเก้กับช่างป้าแม่
โอเคอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันเลยค่ะเย้
บ๊ายบาย